หลังจากที่ได้ยินคำพูดของจางอยู่ระบบก็พูดขึ้นมาอย่างช้าๆระบบตรวจจับได้ว่าผังหลงมีพรสวรรค์ระดับ6ดาวและกำลังจะส่งภารกิจหลักที่ 28 รับผังหลงเป็นศิษย์สำนักคังเฉียง เพื่อสร้างสำนักที่ยิ่งใหญ่จะต้องมีศิษย์ทุกประเภทในฐานะเจ้าสำนักแล้วโฮสต์มีหน้าที่ค้นหาและรับอัจฉริยะเหล่านั้น รางวัลเต๋าอมตะดินแดนทะเลลับดินแดนนิพพาน เวลาจำกัดครึ่งปี บทลงโทษไม่มี จางหยูเหมือนกับไม่ได้ยินเนื้อหาของภารกิจและยังคงยิ้มให้กับผังหลง ตลอดเวลาที่ผ่านมานี้ระบบมักจะปล่อยภารกิจออกมาช้ากว่าที่จางหยูคิดเอาไว้และเขาก็เริ่มชินกับมันแล้ว เต๋าอมตะดินแดนทะเลเร้นลับดินแดนนิพพานรางวัลของภารกิจนี้จางหยูรู้ดีกว่าใครดินแดนทะเลเร้นลับคือขั้นแรกของการบ่มเพาะซึ่งจะแบ่งเป็นเปิดทะเลแห่งความขมขื่นบ่มเพาะน้ำพุแห่งชีวิตสร้างสะพานแห่งทวยเทพจนกระทั่งบ่มเพาะไปถึงดินแดนนิพพานในขอบเขตทั้งสี่นั้นแน่นอนว่าดินแดนนิพพานคือขอบเขตการบ่มเพาะที่สูงที่สุดของดินแดนทะเลเร้นลับหลังจากนั้นก็จะทะลวงไปยังดินแดนตำหนักเร้นลับให้รางวัลเป็นขอบเขตการบ่มเพาะในบางสวรรค์นี่นับว่าเป็นรางวัลพิเศษจริงๆทะเลแห่งความขมขื่นน้ำพุแห่งชีวิตสะพานแห่งทวยเทพและดินแดนนิพพานสิ่งเหล่านี้คือขอบเขตทั้งสี่ของดินแดนทะเลเร้นลับซึ่งสามารถแทนเป็นขอบเขตฉีซวนวะซวนตันสวนและหลิงซวนของทวีปป่าได้ แน่นอนระบบบ่มเพาะที่ต่างกันก็มีดีเป็นของตัวเอง ดินแดนนิพพานนั้นคล้ายกับขอบเขตหลิงซวนจางหยูพอใจอย่างมากกับรางวัลจากภารกิจไม่รู้ว่าการบ่มเพาะทั้งสองอย่างนี้จะขัดแย้งกันหรือไม่ยังไงซะระบบการบ่มเพาะก็แตกต่างกันจางอยู่รู้ถึงปัญหาเรื่องนี้และไม่ได้แปลกใจอะไร เนื่องจากระบบส่งภารกิจและรางวัลแบบนี้ออกมามันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า จางอยู่ไม่มัวคิดเรื่องนี้อีกต่อไปเขามองไปที่ผังหลงและพูดขึ้นมาด้วยรอยยิ้มไม่ต้องกังวลเจ้าลองคิดทบทวนดูเอง ผังหลงพยายามกดความตื่นเต้นที่มีเขาสูดหายใจเข้าลึกๆอยู่หลายครั้งกว่าจะทำใจเย็นลงได้เขากำลังจะพูดออกมาแต่เมื่อมองไปที่โจถิงที่อยู่ข้างกายเขาก็ต้องลังเลขึ้นมา ข้าผังหลงพูดขึ้นท่านเซียนข้าได้เข้าร่วมกับราชวงศ์แล้ว ตอนนี้เขาถือว่าเป็นคนของราชวงศ์แล้วการเข้าร่วมสำนักคังเฉียงเขาต้องได้รับอนุญาตจากโจถิงก่อนหากโจถิงไม่เห็นด้วยก็เป็นธรรมดาที่เขาจะไม่อาจเข้าร่วมสำนักคังเฉียงได้ แน่นอนหากเขายืนกรานว่าจะออกจากราชวงศ์เขาก็สามารถเข้าร่วมสำนักคังเฉียงได้แต่หากเขาทำแบบนั้นจางอยู่คงสงสัยในตัวเขา โจถิงรีบพูดขึ้นมา ไม่เป็นไรผังหลงแม้ว่าเจ้าจะเข้าร่วมกับราชวงศ์แล้วแต่เจ้าก็สามารถเข้าร่วมกับสำนักคังเฉียงได้ ทั้งสองฝ่ายไม่ได้ขัดแย้งอะไรกันเจ้าสบายใจได้เจ้าเลือกได้เองว่าจะเข้าร่วมสำนักคังเฉียงหรือไม่ ผังหลงมีสิทธิ์เข้าร่วมสำนักคังเฉียงโจถิงจะไปห้ามได้ยังไง เรื่องบังสวรรค์คือสิ่งที่จางหยูเล่าออกมาเองระบบการบ่มเพาะของบังสวรรค์นั้นชัดแล้วว่ามีแค่จางหยูที่รู้ไม่ต้องเดาเลยว่ามันจะดีที่สุดที่จะให้ผังหลงเข้าร่วมสำนักคังเฉียงและรับการสั่งสอนจากจางหยูโจถิงไม่คิดว่าเขาคือคนที่รอบรู้หากเทียบกับจางหยู ในด้านนี้แน่นอนว่าจางหยูเหนือกว่า นอกจากจางหยูแล้วไม่มีใครอื่นอีกที่มีสิทธิ์จะสั่งสอนผังหลง ท่านเซียนผู้น้อยอยากเข้าร่วมสำนักคังเฉียงครั้งนี้ผังหลงไม่ได้ลังเลและแสดงความต้องการของตนเองออกมา จางหยูยิ้มออกมาดีนี่คือสัญญาณพามันคือตัวยืนยันว่าเจ้าจะเป็นศิษย์สำนักคังเฉียงหลังจากที่ลงชื่อลงไปแล้วเจ้าจะเป็นคนของสำนักคังเฉียงตอนที่พูดนั้นจางหยูได้โบกมือพร้อมกับม้วนคัมภีร์ที่โผล่มาค่อยๆลอยเข้าไปหาผังหลง ผังหลงรีบลงชื่อลงไปก่อนจะคืนสัญญาให้กับจางหยูแต่ไม่คิดเลยว่าตอนที่เขายกมือนั้นสัญญาณพากลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย สีหน้าของเขาเปลี่ยนไป จางหยูพูดขึ้นมาด้วยรอยยิ้มไม่ต้องกังวลข้าเก็บมันไว้แล้ว การกระทำแบบนี้ทำให้ทั้งโจถิงและผังหลงตกตะลึง พรุ่งนี้เช้าให้มารายงานตัวที่สำนักคังเฉียงร่างของจางหยูหายไปทันทีราวกับว่าเขาไม่เคยอยู่ที่นั่นมาก่อนเหลือทิ้งไว้แต่เพียงเสียงหัวเราะที่ยังก้องอยู่ในบ้าน โจถิงยิ้มกว้างออกมาเขาบอกกับผังหลงยินดีด้วยน้องชายด้วยอายุที่มากของเขาแต่เขากลับเรียกผังหลงว่าน้องซึ่งถือว่าให้ความเคารพอีกฝ่าย การเข้าร่วมสำนักคังเฉียงนั่นก็หมายความว่าชะตาของเจ้าได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงอนาคตของเจ้าคงจะไม่ธรรมดาหวังว่าเมื่อน้องชายประสบความสำเร็จแล้วจะไม่ลืมราชวงศ์อาณาจักรโจตอนนี้ผังหลงเพิ่งจะได้เป็นศิษย์สำนักคังเฉียงกลับมีฐานะที่สูงส่งขนาดนี้การเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือนี้แม้แต่โจถิงที่เป็นบรรพบุรุษของตระกูลโจก็ไม่กล้าจะมองข้ามผังหลง ผังหลงยิ้มและพูดขึ้นมา ในอนาคตข้าจะไม่ลืมบุญคุณของผู้อาวุโส ที่บ้านพักหลังเล็กๆจางอยู่ได้เคลื่อนย้ายมาอยู่ใจกลางสวน เขานอนอยู่บนเก้าอี้ไม้พร้อมกับครุ่นคิดระบบรับรางวัล รางวัลเต๋าอมตะดินแดนทะเลเร้นลับดินแดนนิพพานถูกส่งมอบโปรดตรวจสอบ จางอยู่รออยู่สักพักแต่ร่างกายของเขาก็ไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไร ตอนที่เขากำลังจะสอบถามกับระบบนั้นเสียงของระบบก็ดังขึ้นมาอย่างช้าๆระบบตรวจจับว่าภายในร่างกายของ host มีพลังงานที่ขัดแย้งกัน ดังนั้นจึงปิดกั้นพลังอีกด้านไว้ชั่วคราวและส่งเพียงแค่ความรู้และประสบการณ์ในความรู้ด้านนี้ให้เมื่อ host แก้ไขความขัดแย้งนี้ได้ระบบจึงจะส่งพลังนี้คืน จางอยู่ตะลึงนี่มันเรื่องอะไรกัน มันมีเรื่องแบบนี้ด้วยหรือ